ในสมัยก่อนนะเวลาที่ท่านสร้างศาสนสถานใหญ่โตเนี่ยฮะสร้างอาคารสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระธาตุเจดีย์ใหญ่โตนี่ครับเอ่อหรือว่าสร้างวัดมักจะสร้างศิลาจารึกควบคู่ไปด้วยนะครับท่านอาจารย์ธวัฒน์เพิ่นบอกว่าศิลาจารึกก็เปรียบเหมือนกิตติกรรมประกาศตั้งไว้กลางแจ้งเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้ถวายวัตถุทานนี้แล้วก็ช่วยกันรักษาวัตถุทานให้ตลอดเท่า ห้าพัน พระวัสสาไผยามาลิดมาล่างวัตถุทานนี่ถ้าบางทีก็สาปแช่งด้วยนะครับว่าถ้าใครมาทำลายม้างเพขอให้มันตกในอบายทั้งสี่พระพุทธเจ้าเกิดเท่าเม็ดดินเม็ดทรายอย่าให้เจอหน้าพระพุทธเจ้านั้นเลยนะครับทีนี้เราลองมาดูจารึกรุ่นใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นพระธาตุพนมจำลองที่วัดป่าสักดารามอำเภอเสลภูมินะครับวัดหลวงปู่สมสิทธิ์นั่นเองนะครับนี่เฮาก็สิพ้อพระธาตุพนมจำลองนะครับเนาะ อยู่หน้าพระธาตุพนมจำลองนี่นะครับเฮาก็สิเห็นว่ามีศิลาจารึกหลักหนึ่งนะครับปักอยู่ทางหน้านะครับเนาะ อันนี้เป็นศิลาจารึกที่สร้างใหม่นะครับสร้างสองด้านนะครับลองเข้าไปเมืองไกลๆเมืองนะครับผมด้านที่เราเห็นก็จะเป็นภาษาไทยนะครับหลวงปู่ก็จะเขียนเป็นภาษาไทยไว้นะครับว่าความเป็นภาษาไทยบอกว่า เยธมาเหตุปวาเตสังเหตุงตถาคตูถ้าเราเดินไปด้านหลังของจารึกหลักนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีสองด้านนะ ด้านที่สองเนี่ยท่านจารึกด้วยตัวอักษรธรรมนะครับอักษรธรรมอีสานก็มีข้อความเดียวกันนั่นแหละครับว่าเยธัมมาเนี่ยเห ตุปภวาเตสังเหตุงตัวนี้ครับเหตุงตถาคะโตเตสันจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนสุภมัตตุพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัม มา สัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ ปีมะแมพระอันนี้เป็นพระแล้วก็ปะหลัด สมสิทธิ์ลักอยู่ตัวนี้นะลักขอไข่สระอีต่อเต่าลักขิตะสีโลเจ้าคณะตำบลเกาะแก้วพร้อมด้วยชาวบ้านท่าม่วงสามร้อยสามสิบครัวเรือนอันนี้เป็นสี่ตัวเลขสี่ สี่ผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยทายกทายิกาลูกหอรออาหลานหมู่บ้านได้พร้อมใจกันสร้างพระธาตุพนมจำลองขึ้นเพื่อบรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำมาจากพระธาตุพนมองค์จริงแลดินที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแลแสดงธรรมที่ได้นำมาจากประเทศอินเดียเพื่อให้เป็นที่ไหว้และบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายขอคำสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลจง สำเร็จผลดังมโนนึกปรารถนาในศาสตร์นี้และศาสตร์หน้าตลอดกาลนานเทินนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุสามครั้งนะครับ